อาจารย์โจ รถห้าเฮไปเฮงเอาป่ะ ฮะ รถอย่างเฮไปเฮงเอาป่ะ มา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  ดีไปหนึ่งคัน เออเออ ข้างล่างใจเย็นข้างล่างใจเย็น โอ้ใจสู้เว้ย เรียบร้อยขอ safety นะครับ safety safety ขอ safety หน่อย safety ลงมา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 ช่วยกันมาช่วยกัน ต้องให้ safety ช่วย <laughs> ลงมาลงมาครับลงมาโอ้ข้างล่างก็สู้ครับข้างล่างสู้ไม่ถอย ข้างล่างสู้ไม่ถอย ขอต้อนรับ เทพบังลมครับสุริยันใจคำ เดินทางรถมาแล้วครับวันนี้ เราจะส่งท้ายสิ้นปีครับ เราจะพา เทพบังลมขึ้นไปสันคมมีดไปมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเราจะเอานะครับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด อาจารย์โจครับขึ้นสันคมมีด ตัวทีมงานดอนชัยเอนูโรครับรับหน้าที่มา ต้อนรับอาจารย์โจครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการมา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 แล้วเราเจออาจารย์โจแล้วครับผมวันนี้เราจะเอาอาจารย์โจนะครับที่สุดของวังลมครับตำนานของบอกร้อย วันนี้เราจะพาพวกท่านทั้งหลายเหล่านี้ขึ้นไปซ้อมมือ เราจะไปสันคมมีดครับรับรองมันแน่นอน ไม่เป็นไร วันนี้นะครับเราจะใช้บังลมนะครับในการขี่ขึ้นพิชิต เส้นทางที่เราจะไปกันวันนี้คือสันคมมีดครับ ดีมร้อยครับผมแล้วก็ดีมคุรุสภานะครับแห่งตำนานเลยครับสลับอาจารย์โจอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีลูกชุดนะครับ มารวมทีมกันนะครับเพื่อจะขึ้นไปสันคมมีดรถจอดกันอยู่ตรงนี้นะครับ รถจอดอยู่กันตรงนี้อ่าอีกสักครู่นะครับ สามสิบเอ็ดธันวาคมครับเราอยู่กับอาจารย์โจ เส้นทางของอาจารย์นู่นครับหลังอาจารย์นู่นครับข้างบนนู่นแหละครับถูกต้องครับแต่เส้นแต่เส้นทางที่จะขึ้นไปเราไม่เอาทางหลักนะสันคมมีดครับอ่า สันคมมีดนะครับผมโอเคไอ้เมาเหรอ อ๋อโอเคอ่ะสันคมมีดนะครับเราจะไปสันคมมีดกันแล้ว สันคมมีดสันคมมีดครับ ไปสันคมมีดก่อน ไปเราจะไปสันคมมีดกันแล้วครับ โอเค เรามาดูครับสันคมมีดครับ ไต่ขึ้นมาแล้ว ดูด้านล่างเป็นไง สันคมมีดสันคมมีด ดูนี่เขาขึ้นมาไง ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า ดูนี่ติดหรือเปล่า สันคมมีด ไป รับชมดูสันคมมีดครับ ด้านล่างเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไปไปดูดิ ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นครับ ติดกันแล้วครับด้านล่าง โอ้ยเหี้ย ติดกันแล้วนะครับ เอ็ม ซี อาร์ ติด เราไปแล้ว อาจารย์โจว่าไงอาจารย์โจ อาจารย์โจ สันคมมีด มาตรงนี้มาตรงนี้ มา อาจารย์โจครับอาจารย์โจ มา ยาวๆเลยยาวเลย อ่าต่อไปไอ้ก้อนมึง มา ต่อไปด้านล่างครับ แวบครับแวบแวบลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับเทพสายป่า มา เกิดอะไรขึ้น มา เราไปดูสิครับมาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ ตรงกันดิ เอาแล้ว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  เอาแล้ว มาสันคมมีดครับ เอาแล้วหน้าลอย ไปลงมาตั้งหลักมาครับ ได้หรือเปล่า ลงคันแรกกินหนึ่งใส่ อ้าวอ้าวลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับ <laughs> ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว ลงไปแล้ว <laughs> ไป ตั้งหลักไม้ตั้งหลักไม้ ข้างล่างใจเย็นข้างล่างใจเย็น โอ้ใจสู้เว้ย เรียบร้อยขอ safety นะครับ safety safety ขอ safety หน่อย safety ลงมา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 ช่วยกันมาช่วยกัน ต้องให้ safety ช่วย <laughs> ลงมาลงมาครับลงมาโอ้ข้างล่างก็สู้ครับข้างล่างสู้ไม่ถอย ข้างล่างสู้ไม่ถอย เอ้ย เอ้ย ไป มา อันนี้เนินแรกนะพี่ อันนี้นะอันนี้เนินแรกอยู่นะ
เออพาก่อนพาก่อน
พักก่อนพักก่อนพักเครื่องพักเครื่องพักเครื่องก่อน มันฮ้อนมันฮ้อน
กำลังฮอนอยู่
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เป็นไง เย้
สบายครับ
โอ้ย ที เอส อาร์ ขึ้นไปคนแรกจะมอง อ่ะใจสู้ใจสู้ เอาไว้ใจสู้ไว้ เอาเลยเอาเลย ยกล้อยกล้อยกล้อ พัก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 
พักก่อนพักก่อน
พัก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 
เอฟไปขี่โมโตกันเนาะ
รถรถ
ขี่ไซเคิลมาได้อ่ะ
รถพี่แปลงจักรอย่างมา
มาได้อ่ะไซเคิลขี่ได้ไง
ใช้จักสามจักสามขึ้นได้หรอ
เปิดได้ครับ
ฮะอย่ามาขึ้นนะพี่
มันหงายครับ
มันไงมันแหงแล้วไปก็ไม่ใช่
โอ้ครับพ้นหน้ากับหลังกับพี่อ่ะ
ฮะ แล้วขายแล้วขายเอา
หลังกับหน้าหงายอ่ะ
แล้วขายแล้วขายเอาขึ้นเถอะ
โจครับ
โอ้อาจารย์จอรถมันแหงขนาดกะ
รถแรงมากครับ
มันต้องคนแหงตัวจะขี่อ่ะ
จริงๆแล้วมันก็แรงแต่เขาจัด
อ่าแหงหมาหมี เนินแรกนะครับ เดี๋ยวให้พักห้านาทีเดี๋ยวลุยต่อใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับ ดอนชัยเอดูโรจัดให้ ใจเย็นๆแรกมาเลยเคลียร์เคลียร์ มาแล้วครับคนแรกครับ ใครมาเอ่ยจิตรบ้านลางน้ำ ไอ้ว่าขึ้นมา ดันเลยดันเลยดันเลยดันเข้าไปดันเข้าไป ห้ามเสียด้วย ขึ้นไป ขาต่อไปมา ขาต่อไปครับ อย่าล้มนะอย่าล้มนะอย่าล้มนะ อย่าเสียอย่าเสีย ไปเร็วเร็วเร็ว โอเคผ่าน มาต่อไปบังลมครับบังลมอาจารย์โจ เป็นกำลังใจครับอาจารย์โจ อาจารย์โจมาแล้วอาจารย์โจ อาจารย์โจมา อาจารย์โจมา อาจารย์โจ รถห้าเฮไปเฮงเอาป่ะ ฮะ รถอย่างเฮไปเฮงเอาป่ะ มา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  ดีไปหนึ่งคัน เออเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอ้าเอ้าเอ้า ซีแซกฟันปลาขึ้นมาลูกพี่ ซีแซกฟันปลาขึ้นมา โอ้กระทุงกระทุงพี่ต้องกระทุง พี่ต้องกระทุงคันเร่ง อย่ามาอย่ายกอย่ายกอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป ห้ามยกห้ามยกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปสุดขึ้นไปสุด ขึ้นไปสุด ขึ้นไปสุด <laughs> แน่นอน ชอบไหมเส้นเนี่ย
ได้แต่ลำบาก
ฮะชอบไหม
ชอบมาก
สำหรับอาจารย์โจยังมีเขาว่าโหดอยู่เหรอครับ
ครั้งแรกในชีวิต
อีไม่ว่าไปเลยกะจุไอ้วัดมันอะ
เนี่ยหน้าฝนมันขึ้นได้ไหมเนี่ย
ฮะได้กะครับ ได้กะบอกก็ยังไงบ่ได้อยู่ปลามายัย
ผมมาตลอดอ่ะ
เออ แต่ว่าที่ห้อยอันนี้คืออะไร
ขึ้นยังไงหน้าฝนนะ
มาเลย ทีมแรกขาแล้วกว้างเด้อ
ไอ้ก้อนนี้ขี่มาได้ยี่คือมาได้ขาแล้วคว้างนะบ้า อ่า <laughs>
ไอ้ผมลงไปแล้วถ้าลงไปไอ้ขี่รถขึ้น
ดูสไลเดอร์แล้วเหรอ
งวดครับเส้นนี้
ม่วนก่อนม่วนก่อนม่วนก่อนเอ้ <laughs> นะ ดีมดีมร้อยเน็ตเนอะ สุดยอดมาแล้วเว้ย ซี ไอ เอฟ ครับ ก้อน เอ็ม ซี เอ ขนส่ง เป็นกำลังใจ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไอ้ก้อนยังห้ามโกนนะบ้า
เราหนักกล้องแน่ละ เอ้ยได้เฮ้ยได้เฮ้ย
มามามาเอ้ยแน่นอนว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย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 มามา ไม่ยอมไม่ยอมก่อนบอกผมไม่ยอม ได้อยู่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  ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปสุดขึ้นไปสุดขึ้นไปสุด เอ้ สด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 
มันเก่งมันเก่งวะเนี่ย
สด เยี่ยมมาเยี่ยมมา
ก่อนเก่ง
เยี่ยมป่ะเนินที่สองผ่านไปครับ มาเลย เป็นกำลังใจให้กับดีมร้อย ดีมร้อยดัน ดันมาแล้วครับ คือไป กดหน้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก่อน อาจารย์โจ อาจารย์โจมาแล้ว อาจารย์โจ อาจารย์โจสุดยอด เยี่ยม อีกหนึ่งเนินครับ เนินที่สาม มา เนินที่สาม ผ่าน ขั้นต่อไปมา ขั้นต่อไปมา มาแล้วเว้ย สองห้าศูนย์นี่สบายนะครับ แรงเหลือๆ เราได้ยินมาว่าใครล้ม
งั้นนี่ครูโจเป็นข่าวแน่ครับ
ครูโจใครล้มนะใครล้ม
เป็นภาพลวงตาเมื่อกี้
ภาพลวงตาอาจารย์มาตันล้มที่ไหนฮั่น
เขาบอกว่าถ้าเจอขอนไม้เปิดใส่ผมเปิดผมล้มใส่เลย
บายครับวันนี้พาน้องชายมาเที่ยวครับ
ต่อหน้าต่อตากล้องเนี่ยล้างน้ำฝนเนี่ย
เฮ้ยไอ้พัดไอ้พัดขอไหนขอไหนขอไงนะเหรอ
ขอนน้อย
ฮะ
ขอนน้อย
ขอหน่อยก่อนโอ้
เอ๊ะแต่ป๊อกแต่แป๊กล้มอ่ะ
อาจารย์โจฮะเนี่ยเว้ยเฮาการว่าจะมาไปถ่ายคลิปนะครับเขาว่า
สิบนิ้ว
เขาว่าระดับเซียนขี่แล้วเนาะ
สิบนิ้วยังรู้พลาด
นับไป อ่าครับวันนี้ทริปสนุกสนานนะครับสำหรับอาจารย์โจนะครับแล้วก็พี่ๆทั้งหลายเดี๋ยวเราพอคลิปเนอะเดี๋ยวผมพอคลิปคลิปดำเนินกันสนุกสนานเนาะ
มาครับ เอฟซีครับ
บรรยากาศสุดๆครับ
เอฟซีต้อมกระชายดำครับ
ไอ้ก้อนที่หายใจอยู่ไอ้ก้อน
ไปไหน
ต้นใหญ่ที่ขวางกลาง
ที่หายใจอยู่นะ
โจลง
หายใจอยู่เงินรอ ก้อน เอ็ม ซี เอ ขนส่ง เอฟ ซี ของผม เส้นนี้เดี๋ยวผมนำเองครับขี่สนุกสนาน นะครับ เจ้าเดินป่าสน
ไหลกระแทก
สิ้นสุดทริปไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับทริปต้อนรับอาจารย์โจ แล้วลงมากี่โมงนาฬิกาใครมีนาฬิกาครับ What time is this? คิดว่าตอนนี้ตะวันคาบแก้วแล้วนะครับตอนที่เราไปเมื่อกี้ตะวันยังโดอยู่เลย นะครับตะกี้เราไปตะวันอยู่ประมาณนี้ครับเนาะ ออกจากป่ามาตะวันริบหรี่ เสร็จไปที่เรียบร้อย มันนะครับอาจารย์
สุดยอดครับโอ้
สนุกเนาะ สนุกสนุกวันนี้สนุกครับ
ร้อยคะแนนเต็ม
เดี๋ยวเราดูคลิปนะครับเป็นหนึ่งเส้นนะครับที่เอาไว้ต้อนรับนะครับสำหรับพี่ๆนะครับพี่น้องสายป่าแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราต่อไปก็ วันนี้เราไปแค่วันนี้นะครับเราไปไม่ถึงผากองนะครับเนื่องจากว่ามันจะค่ำก่อนนะครับโอกาสหน้าจะพาไปผากองจะพาไปไซบีนะครับจะพาไปล็อกทาวโอ้เยอะแยะมากมายตรงพาไปสนุกสนาน
กลับหน้าต้องมาแน่นอนครับสนุกครับ
นะสนุกนะครับเนาะขอบคุณด้วยขอบคุณดอนชัยเอนดูโรครับขอบคุณจิรวัฒน์ลางน้ำนะครับที่ร่วมกันนำทีมมาขอบคุณครับดอนชัยเอนดูโร ที เค ดี เอนดูโรไทยแลนด์แล้วเจอกันคลิปต่อไป โอเคครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม
No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go, we go. You know I'm gonna get.
T K D Enduro Thailand.